ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายจิรวัฒน์อรัญญกานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลเขตตลิ่งชันทวีวัฒนาหนองแขมแขวงหนองค้างภูครับ อย่างแรกผมต้องขอบคุณนะครับคณะ กรรมาธิการการกระจายอำนาจนะครับ ที่ได้จัดทำรายงานนะครับที่มีประโยชน์ แต่ว่าในส่วนของรายงานนั้นก็มีทั้งบทสรุปมีเรื่องของข้อเสนอของคณะกรรมาธิการและข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการ อย่างแรกผมเรียนก่อนว่า ผมเห็นด้วยบางส่วนกับข้อเสนอและอาจจะตั้งข้อสังเกตบางส่วนที่ผมไม่ได้เห็นด้วยกับข้อเสนอและข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการครับ ท่านประธานครับอย่างแรกผมก็ต้องขอบคุณอีกประการหนึ่งก็คือท่านวิชาญมีชัยนันท์และท่านองค์อาจค้านไพบูลย์นะครับที่ได้มีการยื่นร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารกทมนะครับแล้วก็ได้มีการใส่เข้ามาในรายงานฉบับนี้ด้วย ประการต่อมาเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าวันนี้ปัญหาที่บ้านเมืองเกิดขึ้นนะครับมันไม่ได้เกิดเฉพาะปัญหาการเมืองในระดับชาติมันยังเข้าไปสู่ในระดับท้องถิ่นด้วย เป็นที่ทราบกันดีครับว่ามีการรัฐประหารในปี 2557 สิ่งนี้ก็จำเป็นที่จะต้องตอกย้ำกับพี่น้องชาวกทมเพื่อให้เห็นสภาพการเมืองของกรุงเทพมหานครวันนี้โดยเฉพาะการเมืองท้องถิ่นถูกแทรกแซงจากการคณะรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโยกย้าย นะครับการปลดผู้ว่ากทมมาเป็นผู้ว่าอัศวิน นะครับหรือว่าอย่างในเรื่องของการระงับ การเลือกตั้งสกแล้วก็ได้จัดให้มีการสรรหาโดยผู้ที่สรรหาขณะนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับเป็นสมาชิกสภากทมที่มาจากการสรรหาพูดง่ายๆก็คือว่า อยู่ในเครือข่ายหรือระบอบของคสช.แน่นอนที่สุดครับว่าท่านไม่ได้เป็นคนในพื้นที่ท่านก็ไม่ได้ทราบหรอกว่า ไม่ได้ทราบว่าปัญหาของพื้นที่ของคนกทมของคนในเขตนั้นจริงๆเป็นปัญหาอะไรดังนั้นมันก็ขาดสะพานในการเชื่อมโยงระหว่างปัญหาในระดับท้องถิ่นเข้าไปสู่สมาชิกสภากทมดังนั้นปัญหาอีกเยอะแยะมากมายครับ6 ปีที่ผ่านมาที่การเมืองท้องถิ่นของพี่น้องกทมวันนี้ถูกยึดอำนาจไปสู่ระบอบคสช.ทำให้ไม่มีตัวแทนของประชาชนในระดับท้องถิ่นกทมเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง ประเด็นต่อมาที่ อยากจะเรียนก็คือว่า สมาชิกสภาเขตก็ยังต้องถือว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งครับ แล้วก็ ผมไม่เห็นด้วยที่จะมีการยกเลิกสมาชิกสภาเขตสข.ก็คือตัวแทนของคนในระดับเขตพื้นที่นั้นคนที่ทราบปัญหามากที่สุดว่าระบบสาธารณูปโภคจุดไหนมีปัญหา ถนนเส้นไหนที่ผุพังมีปัญหาเผลอๆว่ารู้ดีกว่าสสอีกครับท่านเชื่อไหมสขสกนี่รู้ดีกว่าสสอีก เป็นผู้นำมวลชนเป็นผู้นำในระดับท้องถิ่นเป็นผู้นำชาวบ้านยิ่งกว่าสสอีก ดังนั้น สิ่งที่ลากลึกในตัวแทนของประชาชนในการกระจายอำนาจ ตามระบอบประชาธิปไตยและอำนาจธิปไตยที่เป็นของประชาชนจำเป็นอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับระเบียบกทมระเบียบบริหารกทมที่ร่างโดยข้าราชการประจำ และร่างในยุคของคสช.ก็ ทำร่างกฎหมายออกมายกเลิกสขเสีย จัดให้มีที่ปรึกษาเขต สมัครหรือเรียกว่าหรือเรียกในภาษาตามร่างพระราชบัญญัติเรียกว่าคณะกรรมการประชาคมเขต มีที่มายังไงครับก็มีที่มาจากสปท.คือสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ให้ข้อเสนอข้าราชการประจำไปออกระเบียบกทมมาใหม่แล้วถามว่าข้าราชการก็บอก ก็ต้องเอาอำนาจเข้ามา ในระบบรัฐราชการรวมศูนย์อยู่แล้ว เพราะ ท่านลองให้ฝ่ายประชาชนฝ่ายนักการเมืองไปร่างสิเขาก็ไม่เอาด้วยเขาก็บอกต้องมีตัวแทนประชาชนฝ่ายข้าราชการประจำร่างก็บอก ประชาชนตัวแทนประชาชนอย่ายุ่ง เอาอำนาจผมคืนมาเอาก็มันทำงานสบายไงครับ มันไม่ต้องมีใครมาถกเถียงไม่ต้องมีใครมาเสนอแนะ ไม่ต้องมีใครมายุ่งกับการจัดทำงบประมาณมันก็สบายไงครับแต่คนลำบากคือประชาชน ดังนั้นก็ ข้อเสนอนะครับก็อย่างน้อยที่สุดก็ยังดีครับว่าคณะกรรมาธิการยังมีข้อเสนอว่าให้มีสขต้องขอบคุณครับ แต่ประเด็นที่ยังมีความเห็นต่างกันอยู่ก็คือในเรื่องของ คณะประชาคมเขต ในส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องมีหรอกครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของหน่วยงานที่มีความทับซ้อนและแนวคิดรูปแบบนี้ก็มาจากสมาชิกวุฒิสภา ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาใส่ไว้ในระดับท้องถิ่นครับเพราะว่าสมาชิกสภาเขตนั้นมีอำนาจหน้าที่บัญญัติไว้โดยตรงอยู่แล้วไม่ได้ไปยุ่งกับงบประมาณเป็นแค่เสนอแผนเสนอข้อคิดเห็นตั้งกระทู้ต่อ ผู้ว่ากทมก็เป็นอำนาจในการตรวจสอบฝ่ายบริหารตามลำดับชั้นตั้งแต่ในระดับท้องถิ่นจนถึงระดับผู้บริหารระดับ ผู้ว่ากทมชัดเจนอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปสร้างหน่วยงานให้มีความซ้ำซ้อน และนโยบายการบริหารงบประมาณตอนนี้อย่าไปสร้างภาระงบประมาณคือคุณไปสร้างหน่วยงานซ้ำซ้อนตรวจสอบกันไปตรวจสอบกันมาแล้วมันไม่ได้ประโยชน์สุดท้ายก็สร้างภาระในเรื่องของงบประมาณกทมอีก ดังนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือ อย่าไปมีหรอกครับเพราะแนวคิดนี้มันมาจากแนวคิดสมัยสปท.มาแนวคิดสมัยสว อย่าเอาไปสร้างหน่วยงานซ้ำซ้อนให้เกิดความสับสนกับประชาชนแล้วก็ไปสร้างรัฐราชการเพิ่มอำนาจให้กับผู้อำนวยการเขตอีกและเผลอๆก็ จะมีการ สร้างเครือข่ายระบบอุปถัมภ์ที่ทำให้ การเมืองของประชาชนห่างไกลออกไปในระดับท้องถิ่นของกทมอีก ส่วนประเด็นที่ผมอยากจะ ตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมจากในส่วนของข้อเสนอของคณะกรรมาธิการ คณะกรรมาธิการได้เสนอในเรื่องของ การ เลือกตั้งสมาชิกสภาเขตที่ให้เป็นแบบสภาคู่ ผมเห็นด้วยครับ ลำพังเราจะพึ่งนักการเมืองอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า นักการเมืองคนนั้นทุจริตหรือเปล่าสุจริตหรือเปล่า แต่ต้องมีสภาคู่คือสภาของประชาชนก็เหมือนกับสมาชิก2ประเภทที่เราเคยมีในสมาชิกสภาผู้แทนแต่ในรูปแบบนี้เป็นสมาชิกสภาเขตแต่เป็น2ประเภทคือประเภทที่1มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนดีครับประเภทที่2คือมาจากการเลือกตั้งของ ประธานคณะกรรมการชุมชน แต่ผมตั้งข้อสังเกตประการหนึ่งคือว่าท่านต้องอย่าลืมนะว่าในพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะประธานชุมชน นะครับดังนั้นมันยังมีหมู่บ้านที่อาศัยเกือบเดี๋ยวท่านประธานผมขอเวลาอีกนิดนะนี่ประเด็นสำคัญพอฟังอยู่เนี่ยต้องมีสขเขาคือมวลชนในระดับพื้นที่อย่าไปตัดเขาออกแล้วมันจะเป็นการสร้างภาระให้ประชาชนและไปเพิ่มอำนาจส่วนราชการนะครับขอบคุณท่านประธานครับ